สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ในตอนนี้ครับ คือฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปในรอบสุดท้ายครับที่แข่งขันกันอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้กำลังเดินหน้าทำการแข่งขันกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับสองคู่ที่ดูมีความน่าสนใจวันนี้ก็จะเป็นฟุตบอลหญิงในกลุ่ม บี นะครับ สเปนเจอกับเบลเยียม และโปรตุเกสเจอกับอิตาลี คือถ้าเป็นบอลชายเนี่ยสุดมันแน่นอน แต่ถ้าเป็นบอลหญิงก็เชื่อว่าเข้มข้นไม่แพ้กันนะครับ ไปดูในคู่แรกกันก่อนนะครับ การแข่งขันในกลุ่ม บี ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาบ้านเราเนี่ย วันนี้สเปนเจอกับเบลเยียมนะครับ สเปนมาในฐานะแชมป์โลกทีมล่าสุด เจอกับเบลเยียม ปัจจุบันเบลเยียมเนี่ยเป็นอันดับ ยี่สิบ ของโลกนะครับในเรื่องของ ranking เกมแรกทั้งคู่ลงเล่นไปละ สเปนเอาชนะโปรตุเกสไปแบบถล่มทลาย ห้าศูนย์ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปสเปนใช้นักเตะที่มาจากบาร์เซโลนา เกือบเกินครึ่งค่อนทีมครับ แล้วก็มีนักเตะที่เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สองสมัยหลังสุด ก็คือไอทาน่าบอนมาตี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความอันตรายความเก่งของสเปนหญิงชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าเต็มแม็กจริงๆ ส่วนเบลเยียมครับแพ้อิตาลีมาในเกมแรก ศูนย์ต่อหนึ่ง นะ ก็ถือว่าวันนี้อยู่ในวันที่พวกเขาจะแพ้ไม่ได้ครับ ถ้าเบลเยียมแพ้อีกโอกาสตกรอบสูง หรือว่าจะตกรอบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเกมที่เบลเยียมเองต้องมองถึงเกมที่กล้าเปิดแลกมองหาแต้มให้ได้ แต่การเจอสเปนไม่ง่ายแน่นอนครับ เพราะว่าเบลเยียมชุดนี้เนี่ยไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์เป็นนักเตะ ถ้ามองเป็นแบบเกรดปกติเนี่ยก็จะเป็นพวกเกรด บี เกรด ซี ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็เพิ่งเจอกันในเกมล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในยูฟ่าเนชั่นลีกทีมหญิงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเบลเยียมแพ้สเปนไปถึง หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ พอมาเจอกันตรงนี้เชื่อว่าคงไม่ต่างกันครับ สเปนวันนี้ชนะเข้ารอบเลยนะที่แล้วขนาดโปรตุเกส ฝีเท้าเนี่ยไล่เลี่ยกับเบลเยียมสเปนยังถล่มมา ห้าศูนย์ วันนี้เจอกับเบลเยียม เชื่อว่าน่าจะเห็นประตูที่ สาม ประตูที่ สี่ ของเบลเยียมนะครับที่จะโดนสเปนยิงไม่น่ายากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สเปนเหนียวก็เยอะครับ จะเดินหน้าถล่มเอาชนะเบลเยียมไปครับ นั่นคือคู่แรกนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเล่นในเวลาตีสองในกลุ่มเดียวกันครับ โปรตุเกสอันดับ ยี่สิบสอง ของโลกนะ เจอกับอิตาลีอันดับ สิบสาม ของโลก โปรตุเกสเกมแรกแพ้สเปนเละเทะไป ศูนย์ต่อห้า แล้วก็นักเตะแกนหลักชุดนี้ของโปรตุเกสหญิงก็จะมาจากสโมสรเบนฟิก้ากับสปอร์ติ้งลิสบอน โดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยจะมาจากลิสบอนซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับ วันนี้เป้าหมายของโปรตุเกสหญิงต้องเอาชนะให้ได้ครับ เพราะว่าเกมแรกแพ้มาบอลทัวร์นาเมนต์แพ้สองนัดติด โอกาสตกรอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนอิตาลีครับนัดแรกชนะเบลเยียมมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็นักเตะชุดนี้นะใช้แกนหลักจากบรรดานักเตะจากยูเวนตุสโรม่าและก็อินเตอร์มิลานทีมหญิงนะครับ เล่นง่ายกว่ากันเยอะครับ อิตาลีชนะมาก่อนเกมแรก ผิดกับโปรตุเกสที่ต้องเปิดหน้าแรกพยายามเอาแต้มให้ได้ อิตาลีเล่นแบบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็หาช่องโหว่ของโปรตุเกสในการโจมตี เชื่อว่าอิตาลี เหนือกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าเจอกันหกเกมที่ผ่านมาเนี่ยโปรตุเกสแพ้อิตาลีหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจอกันณชั่วโมงนี้กับเวทีตรงนี้ครับอิตาลียังดีกว่าครับจำเป็นฝ่ายคว้าสามแต้มคว้าชัยชนะเหนือโปรตุเกสไปได้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ